สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับท่านที่ติดตามแล้วแล้วก็ กำลังที่จะติดตามนะครับวันนี้จะพาชมดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านมีหลายรูปแบบนะครับ เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูน เจาะน้ำนะครับเจาะบ่อ บาดาลนั่นเองนะครับนี่คือเจาะกระจกนะครับจะเป็นดอกสเตนเลส เป็นเหมือนกับโฮซอนะครับแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเจาะ หลายๆอย่างนะครับ อเนกประสงค์ ดอกหนึ่งก็น่าจะหลายบาทนะครับอันนี้ก็คือเจาะคอนกรีตนะครับเจาะปูน 3,800 นะครับดอกหนึ่ง ส่วน ดอกสว่านคาร์บอนก็500 กว่าบาท533นะครับ ดอกสว่านมีเจาะ แล้วแต่นะครับงานเราจะเจาะ ไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับเวลาซื้อต้อง ดูให้ดีๆนะครับนี่คือดอกทองนะครับ มีดอกทองด้วยนะครับสว่านดอกสว่านนะครับ น่าจะแพงเหมือนกันนะครับ นี่คือดอกสว่าน ใบพายนะครับแบบคว้านนะครับเจาะไม้ เจาะลูกบิดประตูนี่เองนะครับแบบนี้ นี่ก็คือดอกสว่านอีกแบบหนึ่งเป็นแบบคว้านขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ดอกหนึ่งก็หลายหลายตังค์นะครับอันนี้ผมยัง ไม่เคยใช้นะครับแบบนี้นะครับแต่ตัวสว่านน่าจะตัวใหญ่นะครับแรงถึงจะพอ อันนี้ก็จะเป็นดอกเจาะคอนกรีตเหมือนกันนะครับ ขนาดก็น่าจะใหญ่นะครับ น่าจะ3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับอันนี้ดูแล้ว ราคาต่อดอก 5,500 เจาะคอนกรีตถนนนะครับเวลาเขาทำถนน เขาก็จะเทสเจาะเอาไปเทสนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นดอก เจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับน่ากลัวนะครับ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อีกอย่างหนึ่งน่ากลัวมากเลยครับเนี่ย รูปร่างมันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนปีศาจนะครับอันนี้ ดอกสว่าน เจาะน้ำ บาดาลนะครับ มาดูดอกเล็กที่สุดนะครับตอนนี้ 0.3 มิล เล็กๆขนาดนี้ไปเจาะอะไรผมยังไม่เคยเจาะนะครับนี่มีเป็นชุดเป็นเซตนะครับ 0.3 มิลถึง 1.6 มิลนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ มาดูใหญ่ที่สุดนะครับทีนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะปลูกอะไรสักอย่างนะครับดอกสว่านแบบนี้หรือไม่ก็ทำรั้วนะครับ ตั้งเสารั้วอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่เคยใช้นะครับแต่ เวลามันสะบัดคงจะเอาเรื่องนะครับดอกใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเกิดว่า แรงไม่ถึงนะครับ นี่คือสว่านเจาะคอนกรีตนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับต่อดอก3 นิ้วนะครับอันนี้ มันขึ้นอยู่กับ ปลายชิ้นส่วนของมันนะครับราคานะครับ ความแข็งที่เขาชุบมาในส่วนของปลายมันนั่นเองนะครับดอกสว่าน นี่คือแท่นเจาะนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมหากผิดถูกอย่างไรผมต้อง ขอโทษไว้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ กรุณาช่วยกดติดตามนะครับผมมีคลิปดีๆคลิปหน้าจะได้มารับดูรับชมกันนะครับ กรุณากดรูป กระดิ่งระฆังไว้นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมโหลดคลิปใหม่นะครับ หากจะดูคลิป วิดีโอ ก็ดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ กรุณากดหรือแตะที่ท้ายคลิปนะครับจะมีรูปคลิปไว้ที่ ท้ายคลิปนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ